คุณกำลังทำ10 พฤติกรรมเคยชินเหล่านี้อยู่หรือเปล่าครับ 1. ขยี้ตาและแคะจมูก 2. เมื่อคุณถึงบ้านทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาทันทีไม่ยอมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า 3. หยิบจับสารพัดสิ่งแต่ไม่ล้างมือ 4. ไม่พกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือ 5. อยู่ใกล้กันลืมเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร 6. กอดหอมจับมือคนรักและคนในครอบครัว แค่ระยะเดียวเท่านั้นครับ 7. ป่วยแล้วไม่กักตัวเองอยู่ที่บ้าน 8. ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น 9. กินอาหารที่ปรุงทิ้งไว้นานแล้วหรืออาหารปรุงไม่สุก 10. ยังปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูง เลิกซะเถอะครับ10 พฤติกรรมเคยชินเหล่านี้ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดโรคและแพร่เชื้อโควิด-19 ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมเริ่มได้ที่ตัวเราเองครับ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422
Audio Jungle.